ก็มีฮักอยู่ด้วย แบบนี้สวัสดีค่ะนี่ทุกคนมารีวิวไข่ไดโนเสาร์ค่ะ
เอาเลย
Let's go
เอาเล
เอาเลย
ย
แกะ
โอ้โห ยาวมากเลยครับ
นี่สีอะไรอาเธอร์
สีอะไรลูก
กำลัง สีเหลือง
เรียนเลย
Yellow
yellow
<laughs> พูดเองเลย
อย่าให้คุณแม่ช่วยไหมเนี่ย
อาทิตย์อาทิตย์ลาแกะเอง
อ่า เธอแกะเอง เก่งมาก
อ่าโอเคโอเค ได้ลูกเอาวางไว้แล้วเหลือต้องเอาไปทิ้งที่ไหนคะ
ทิ้งที่ถังขยะ
โอเค
โอเค
โห
มามาตอนนี้นี่ไดโนเสาร์นะคะทุกคน
มันเป็นยังไงครับ
มันเป็นอะไรครับที่เป็นต้นไม้ล้ม
อ่ะปลูกต้นไม้ใหม่
ที่เป็นต้นไม้ล้มแต่ไม่เป็นไรเป็น
ให้คอยาวมันกินอ้า
พูดไม่เพราะพูดไม่ดีไม่มีไม่มีใครรักเธอนะ
เพื่อนเก่ง เพื่อนไดโนเสาร์ตรงนี้ล้ม พี่เบนแม่ซื้อแม่น้ำสองมาให้เธอเธอชอบ
เย้ตบมือ รักพี่เบนไหม
ตามหลับกดพี่เบนจังเลย
โอ้ โอ้กอดเลยเลย
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์อะไรนะ
ฝากกดไลค์ให้กดแชร์ให้เรื่องให้ช่องเธอด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย